รุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เช้านี้มาดูกันว่าเขาฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไร อย่าลืมทานข้าวนะคะ วันนี้วันหยุดเนาะบางคนหลายๆคนก็หยุดนะคะ ก็แต่นุ่นไม่ได้ปิดนะนุ่นไม่ได้หยุดนะคะ เพราะว่าก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์มาได้นะคะเอ่อจะอ่านไพ่นะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่คอเนี่ยอาจจะต้องทักมาก่อนนะว่าคิววันนี้ว่างไหม ถ้าวันนี้ไม่ว่างเอ่อก็จะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ก็จะประมาณไม่เกินวันนี้พรุ่งนี้เนาะ อ่ะ ก็ทักมาสอบถามเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่สมัครสมาชิก ใครสนใจสมัครสมาชิกสมัครได้นะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท สมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันเสียใจ <laughs> คิดเพลงไม่ออกหรอก เสียงมันมาเฉยๆ ฉันเสียใจมากๆเลยที่เธอดูมีความสุขอยู่กับเพื่อน ตั้งแต่เราเลิกลา ตั้งแต่เราจบความสัมพันธ์ไป ฉันไม่มีความสุขเลย ทำงานก็คิดถึงแต่เธอ แล้วก็รู้สึกสูญเสียสิ่งที่มีค่าไป เธอไม่ง้อฉันเลยอ่ะ เธองอนหรือเธอหายไปเลย เธอไม่ทำอะไรสักอย่างเลย เริ่มต้นไปกับคนอื่นไปแล้วหรือยังอ่ะ เริ่มต้นใหม่ไปแล้วหรือยัง เธอรู้ไหมฉันส่องดูเธอตลอดเลยนะ เธอเป็นคนทำงานเก่ง เคยทำงานเก่งยังไงก็ยังเป็นแบบนั้น เคยมีอีโก้ยังไงก็ยังเป็นแบบนั้น เคยแข็งแกร่งยังไงก็ยังเป็นแบบนั้น ตั้งแต่หยุดความสัมพันธ์กันไป ฉันเห็นเธอไปทำงานหาเงิน แล้วก็ไม่สนใจฉันมีความสุขกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อน เธอดูมีคุณค่ามากๆจนฉันรู้สึกเสียดายและเสียใจอ่ะ คือไม่รู้ว่าทำไมถึงปล่อยให้โอกาสมันหลุดมือไป ทำไมถึงปล่อยให้เธอไปจากชีวิตอ่ะ ฉันส่องเธอตลอดนะ แล้วก็ส่องเธอเก่งมากๆ เรื่องราวของเธอเนี่ยฉันเผื่อเก่งมากเลยนะบอกเลย เพราะว่า ฉันก็ยังคิดว่าเธอเป็นแฟนฉันอยู่ หรือจริงๆแล้วฉันก็ยังอยากให้เราเป็นแฟนกันอะแล้วก็ส่องดูได้นะว่าเธอมีแฟนไปหรือยัง รู้ว่าเธออาจจะงอนอยู่ ฉันกำลังหาวิธีง้อ หรือตอนนี้ฉันกำลังงอนเธออยู่นะ แล้วก็รู้ได้ว่างอนเองก็คงจะต้องหายเองอะ พอจะให้เธอมาง้อหรอ น่าจะยากอะ อยากจะทักข้อความมาหาเธอให้ หรืออยากจะทักข้อความมาง้อเธอ หรือแบบจะมาขอเธอเป็นแฟน ก็ยังหาวิธีอยู่ หรือฉันอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่ไหม มากดออดหัวใจ มาขอโอกาส มาขอคืนดี หรือมาจีบเธอใหม่ ฉันกำลังหาวิธีอยู่นะ ไม่ได้หายไปไหน ส่องอยู่ตลอดนะคะ นี่คือข้อความที่เขาฝากบอก ดูตัวอักษรค่ะ ตัวอักษรนะคะจะมีฐอฐานตัว W ตัว M นะคะ ตัว W อีกตัวหนึ่งตัว M อีกตัวหนึ่งตัว K เลขหกนะคะ นอนหนูตัว N ตัว Z ตัวผอพึ่งตัว J นะคะ วันนะคะจะเป็นวันจันทร์ วันจันทร์วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ธาตุราศีจะเป็นธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุการพฤษภกันย์มังกรนะคะโดดเด่นไปที่ธาตุน้ำกับ ธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมเนาะจริงๆทุกธาตุแหละนะคะแต่ถ้าจะเป็นเห็นชัดๆก็คือราศีพิจิกเนาะประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทักไลน์นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย